สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็มีสาระดีๆเล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับนี่นะครับเกี่ยวกับ หมากฝรั่งนะครับที่ติดกางเกงนะครับ ที่ติดกางเกงแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้วิธีเอาออกนะครับมันก็จะเอาออกยากมากเลยนะครับผมหลายๆคนนะครับคงจะเคยนะครับเวลาโดน ไอ้เพื่อนเลวนะครับมันแกล้งนะครับมันชอบเอาหมากฝรั่งนะครับไปวางไว้กับตามโต๊ะของเรานะครับแล้วเราก็ไปนั่งทับนะครับแล้วก็หมากฝรั่งนะครับจะติดอยู่อย่างนี้นะครับแล้วเราเอาออกยากมากเลยนะครับ ถ้าเราออกไม่ถูกวิธีนะครับมันก็จะเป็น กาวเหนียวๆนะครับติดกับกางเกงของเรานะครับติดอยู่ตลอดนะครับซักก็ไม่ออกนะครับผม ถ้าใครเคยโดนแกล้งแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาทำการเอาหมากฝรั่งตัวนี้ออกนะครับซึ่งเอาออกง่ายมากๆนะครับ นี่นะครับซึ่งวิธีเอาออกก็ง่ายๆนะครับให้หานะครับน้ำแข็งนะครับ นี่นะครับให้หาน้ำแข็งนะครับมา1ก้อนนะครับทำการ ทาไปที่ หมากฝรั่งของเรานะครับทาลงไปเลย นะครับทาลงไปให้เขามีความ แข็งตัวนะครับจนกว่าเขาจะแข็งตัว แล้วเราจะดึงออกมาได้แบบง่ายๆเลยนะครับ วางทับไปเลยนะครับสักพักหนึ่ง แล้วดึงออกเลยครับ นี่นะครับ เห็นไหมออกแบบง่ายๆเลยนะครับจะไม่มี หมากฝรั่งนะครับติดอยู่ที่ตัวกางเกงเลย เห็นไหมครับออกแบบง่ายๆนะครับ ถ้าเราไม่เอา น้ำแข็งมาลงนะครับก็จะยืดอยู่อย่างนั้นนะครับ หลายๆคนนะครับคงเคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับผม ซึ่งตอนเด็กๆนะครับผมเจอบ่อยนะครับแบบนี้โดนแกล้งนะครับ นี่แค่นี้นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครเจอปัญหาแบบนี้ก็เอาวิธีนี้ไปลองทำดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ